อาจารย์ใหญ่กำลังพูดถึงพี่ชายผมเหรอ ดูเหมือนว่าในที่สุดเขาก็รู้จักวิธีเรียนสักที ถ้าอวดได้ขนาดนั้น แสดงว่าเขาเข้ารอบ20คนใช่ไหมล่ะ พี่ของนายเก่งกว่าที่นายคิดนะ ฉันไม่เคยเห็นเขาตั้งใจเรียนขนาดนี้มาก่อน จากล่างขึ้นไปสู่บนในคราเดียว5วิชาเลย ไม่มีนักเรียนคนไหนเทียบความสำเร็จนี้ได้ ยกเว้นนายน้อยฉินในตอนนั้น คุณฟู ลูกชายคนโตของคุณเก่งมาก และหล่อมาก ลูกสาวของผมที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมต้นรู้สึกทึ่งในตัวเขามาก เธอยังบอกอีกว่าฟู่จิวคือไอดอลของเธอ เพื่ออำนวยการมาดื่มดื่ม <laughs> ลูกชายคนโตของคุณฟู่เหรอ ได้อันดับแรกเหรอ ขยะคนนั้นน่ะนะ ฟู่เชา เธอจะไปไหน น่ารำคาญ ไม่อยากฟังแล้ว เป็นไปได้ยังไง ไอ้โรคจิตมรณะนั่น รอฉันก่อนนะ ฉันจะสอนแกเอง วันถัดไป เป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ทำไมถึงมีชื่อฟู่จิว นั่นคือฟู่ซีหมิงต่างหาก น่าทึ่งจริงๆ เขาก็ยังคงเป็นตัวแทนของโรงเรียนเพื่อสื่อสารนอกโรงเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่เลยนะ อย่าบอกนะว่าคะแนนของเขาติดอันดับหนึ่งนะ ไอ้ขี้เหร่ไปให้พ้นฟู่จิวของเรานิสัยดี เรียนเก่ง ต้องเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งแน่นอน อะไร ก็ยังคงเป็นย่าอ่อนของโรงเรียน เขารองฉันตลอดนั่นแหละ แล้วก็ อะไรนะ ใครว่าเราเห็นแต่หน้าฟู่จิว ดูนั่นสิ ดูนั่น คะแนนเต็ม5วิชา ฟูจิว ฟูจิว สอบปลายภาคก่อนหน้า599ของสำนวนคำตอบที่คุณคัดลอกจากด่วนออนไลน์ ก็ได้ยังไงมาเรียกตัวเองว่าย่าโรงเรียน อย่าเปรียบเทียบทั้งสองคนเลย ฉันชอบฉินเฉามาก ฉันไม่ต้องการเห็นใครที่ชอบเขาจะเหยียบคนอื่นได้ แกอยากจะอาเจียน พวกที่ชอบฟู่จิ่วคงมีปัญหาทางสมองแหละ บอกเลยมีเพียงฟู่หมิงซีจากชั้นเรียนของเราเท่านั้นที่สมควรได้รับฉายา New School Crush พวกคุณรู้ไหมว่าเขาเก่งแค่ไหน ไม่ต้องพูดถึงผลการสอบเลย เขาเป็นตัวละครระดับเทพเช่นเดียวกับฉินเชา เขาเป็นผู้เล่นมืออาชีพในรายการแข่งขันอีสปอร์ตในครั้งนั้น เขายังเป็นกัปตันทีมคนเดียวในเหล่าเทพนับไม่ถ้วน คนแบบนี้สมควรเป็นย่าของโรงเรียนหรือไง ต่างจากฟู่จิ่ว ผลการสอบดีขึ้นนิดหน่อย พวกคุณก็คงจะตะโกนไปซะทุกที่ ฉันก็เลย <laughs> มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ฟู่จิ่ว ไม่เป็นไรเหยาๆแต่การตบหน้าเป็นเรื่องสนุกก็ต่อเมื่อเผชิญหน้ากัน อย่าลืมเป้าหมายคือครองแชมป์เกมมือใหม่ ฟูจิว ที่เป็นประกาย ถ้าฟูจิวเป็นราชา งั้นฉันจะเป็นอัศวินของราชา เกมนี้ต้องต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี แม่ครับ ผมมีนัดกับเพื่อนร่วมชั้น จะออกไปข้างนอกสักพักนะครับ ระวังตัวด้วยล่ะ เจ้านาย เฮ้ เจ้านาย เรียกตั้งนาน เจ้านาย เกิดอะไรขึ้นน่ะ มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เห็นบอกวันนี้จะปิด 4 ทุ่มครึ่งเนี่ย ไม่นะ ผมยังวางแผนเพื่อจะพักที่นี่อยู่เลย อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไม่เปิดตอนกลางคืน เจ้านายก็คงจะให้นายพักละมั้ง คุยเลยกัน เก็บของ ฉันกำลังจะปิด ฮะ จะปิดแล้ว จะไปไหนอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ปิดตอนนี้อะนะเหรอ ฉันอยากกลับไปทำธุรกิจเก่าและไปลีกอาชีพ คุณเพิ่งพูดว่า เออ แก่แล้ว แต่บอกว่าจะเล่นลีกอาชีพเนี่ยนะ นี่มันเรื่องตลกเหรอ ไม่น่าใช่นะ อายุเท่าเขา เออ หนาวจริงๆ เออ 6 ปีที่แล้ว นายจะสามารถทำเงินจากการเล่นเกมได้หรือไง ได้เงินค่อนข้างดีเลยหรือไงล่ะ คนแบบนี้ขี้เกียจอนาคตก็คงไม่มีอีกแล้วล่ะ และมันคงไม่ได้ผล ไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไง ฉันก็ยังคงอยู่ในทีม ฉันต้องการที่จะพิสูจน์ อย่างไรก็ตาม แพ้ก็ไม่เป็นไร โอเคไหม อย่าเล่นถ้าพวกนายไม่พร้อม ถ้าไม่สามารถชนะเกมต่อ นักข่าวมืออาชีพมากที่สุดให้ติดตามพวกเขาเพื่อสัมผัสบรรยากาศค่ะ ตามข่าวของผู้จัดการเจียงเฉินอีสปอร์ตลูกิ้งทัวร์นาเมนต์นี้ได้รับรางวัลที่มีค่าที่สุดของฤดูกาลก็คือลีกแห่งชาติ ฉินโมเทพเจ้าแห่งฉินที่ทุกคนรอคอยจะคอยดูการต่อสู้ทั้งหมดในวันนี้ และชั้นบนสุดของสถานที่นี้คือชั้นของกลุ่มฉินที่รอการแข่งแชมเปี้ยน เทพเจ้าฉินแดดออกทางทิศตะวันตกจริงๆแล้ว คงจะลงมาคลุมที่เกิดเหตุนี้เอง ทีม00เก่งที่สุดในโลก ฉันชอบ XX เสมอแซดโพดำ ฉันอยากดูแซดโพดำ ดีมาก ตอนนี้การถ่ายทอดสดได้เริ่มขึ้นแล้ว ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วว่าจะเชียร์ใคร ก็ส่งเสียงร้องกันมา แซดโพดำ แซดโพดำ